เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าเมือง Night City ที่เป็น setting หลักให้ผู้เล่นได้ทำการสำรวจในโลก Cyberpunk 2077 เนี่ยมันจะมีขนาดใหญ่มากนะครับผมและมีเรื่องราวลึกลับน่าค้นหาอยู่ทุกมุมเมืองในตัวเมืองนี้เองก็จะถูกแบ่งออกเป็นหลายๆเขตและในหนึ่งเขตก็จะถูกแยกย่อยออกเป็นแต่ละย่านลงไปอีกซึ่งย่านเล็กๆพวกนี้เนี่ยก็จะมีขาใหญ่คอยปกครองอยู่ครับอาจจะเป็นพวกแก๊งหรือบริษัทหรืออาจจะเป็นผู้มีอิทธิพลกลุ่มอื่นๆก็เป็นได้วิดีโอตัวนี้เนี่ยเราจะพาเพื่อนๆไปรู้จักเขตทั้ง 6 ของเมือง Night City และบอกเล่าเรื่องราวที่หลายๆคนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนกันครับ City Center เขตแรกที่เราจะพูดถึงนะฮะก็คือ City Center สถานที่ที่โชว์สินค้าของเหล่าบริษัทในเมือง Night City มีตึกราฟ้ามากมายดุจป้อมปราการที่แสดงให้เห็นถึงพลังและความยิ่งใหญ่เย่อหยิ่งของพวกเขานับตั้งแต่ปี 2020 เป็นต้นมา เขต City Center เนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นโซนปลอดภัยที่สุดของเมือง Night City ถ้าไม่นับความชิบหายวายป่วงจากการต่อสู้ของอาราสกะกับมิลิเทคนะ พูดง่ายๆนะครับว่า City Center ก็คือจุดศูนย์กลางทางธุรกิจของเมือง Night City นั่นเอง ที่นี่มีทั้งศูนย์การค้าและสถานที่สำคัญทางราชการมากมาย นายกเทศมนตรีเองก็อาศัยอยู่ในย่านนี้เช่นกัน นอกจากนี้นะฮะบริษัทในเมืองส่วนใหญ่ก็มักจะตั้งสำนักงานใหญ่อยู่ในเขตนี้นี่แหละ และครั้งหนึ่งที่นี่ก็เคยเป็นสนามรบของสงครามองค์กร หรือที่เรียกกันว่า Corporate War เช่นเดียวกัน ดังที่ผมได้กล่าวไปเมื่อกี้ซึ่งหลังจากสงครามครั้งนั้นจบลง ก็เริ่มมีการฟื้นฟูเขตนี้ครับ โดยมันต้องใช้เวลานานและมีค่าใช้จ่ายที่สูงมาก โครงการฟื้นฟูที่ว่านี้ก็เริ่มตั้งแต่ปี 2030 และเพิ่งแล้วเสร็จไปเมื่อไม่นานมานี้เอง เมื่ออาราสกะทาวเวอร์ได้ถูกสร้างขึ้นใหม่ในปี 2070 ปัจจุบันครับที่นี่คือเขตที่มีการป้องกันหนาแน่นที่สุดของเมือง ตึกต่างๆในเขตนี้นะฮะมักจะใช้สถาปัตยกรรมที่ทันสมัยในการสร้างเพื่อแสดงถึงความยิ่งใหญ่อู้ฟู่ของเม็ดเงินเป็นสถานที่สำหรับคนรวยและคนที่ทำงานหนักแบบแลกด้วยชีวิตถึงจะอาศัยอยู่ได้เขตนี้ครับมีการแบ่งออกเป็น2ส่วนนั่นก็คือย่าน Copper Plaza และ Downtown ย่าน Copper Plaza นั้นจะมีตึกที่สูงเสียดฟ้าพูดกันว่าถ้าหากคุณมองจากชั้นบนสุดลงมาเนี่ยจะไม่สามารถมองเห็นแสงไฟบนพื้นถนนได้เลยแหมเวอร์จริงๆย่านนี้คือหัวใจหลักของเขต City Center ครับ และเป็นที่ตั้งของบริษัทยักษ์ใหญ่อย่างอาราสกะ มิลิเทค ไบโอเทคนิก้า เปโตรเคม และขังเต่า ถัดมาข้างๆกันก็จะเป็นย่าน Downtown ฮะที่เต็มไปด้วยตรอกซอกซอยแคบๆ มีไนท์คลับมากมาย และสามารถพบคนที่มีชื่อเสียงได้ทั่วไป ในย่านนี้คุณจะได้พบกับอาคารสำนักงานจำนวนมาก จุดเด่นของย่านนี้นะฮะก็คือสถาปัตยกรรมที่มีรูปร่างแปลกประหลาดตั้งแต่อพาร์ตเมนต์ โรงแรม หรือว่าร้านอาหาร สิ่งเหล่านี้เนี่ยมีอยู่เพื่อให้คนที่มีกำลังจ่ายจริงๆเท่านั้นจึงสามารถใช้บริการได้ครับ และแม้ว่าที่แห่งนี้จะมีความงดงามเต็มไปด้วยแสงสี แต่มันก็ไม่ได้ปลอดภัยเท่าที่ควร ถ้าหากคุณเข้าไปผิดตรอกนิดเดียว อาจจะพบว่าตัวเองกำลังเดินไปยัง Love Hotel หรือไม่ก็บาร์ลับสักที่ บางครั้งในเงามืดของมุมเมือง คุณอาจจะได้รับข้อเสนอสุดพิเศษในการซื้อยาเสพติด หรือดีไม่ดีมันอาจจะเลวร้ายยิ่งกว่านั้นก็ได้ แต่ทั้งหมดนี้นะครับมันก็ถือเป็นเรื่องปกติเป็นชีวิตของผู้คนที่อาศัยอยู่ใน Downtown นั่นเอง เวสต์บรูคต่อกันด้วยเขตเวสต์บรูคครับเวสต์บรูคเนี่ยนับเป็นเขตที่ดีที่สุดสำหรับการใช้ชีวิตและสนุกสนานไปกับเมือง Night City ถ้าหากคุณมีเงินก็ควรนำมันมาถลุงที่นี่ แต่ถ้าคุณไม่มีเงินน่ะเหรอ ก็จงไปกู้เงินมาแล้วแสร้งทำเป็นว่ารวยในโลกนี้สักคืนเด เขตเวสต์บรูคของเมือง Night City นะครับเป็นที่อยู่อาศัยของพวกเหล่าคนชั้นสูง คนดังและคนสำคัญในบริษัทเอกชนมากมายฮะ นอกจากนี้ยังเป็นที่ตั้งของเจแปนทาวน์ซึ่งเป็นหนึ่งในย่านสำคัญของเมือง อย่างไรก็ตามครับในปี 2023 หลังจากเหตุการณ์ระเบิดตึกอาราสกะ ส่วนหนึ่งของเวสต์บรูคที่อยู่ใกล้กับ City Center เนี่ยมันได้รับผลกระทบ เกิดความเสียหายรุนแรงครับ พวกตึกระฟ้าเนี่ยได้กลายเป็นเศษซากปรักหักพัง ซึ่งก็ได้รับการฟื้นฟูในเวลาต่อมา เศษซากจำนวนมากพวกนี้นะฮะก็ถูกแทนที่ด้วยบริษัทอื่นๆที่เข้ามาก่อตั้ง พื้นที่ทางสงครามถูกเปลี่ยนใหม่เป็นเขตพิเศษที่มีความปลอดภัยแทน โดยในเขตนี้นะครับจะมีการแบ่งพื้นที่ออกเป็น 3 ย่านด้วยกัน ฝั่งทิศตะวันตกคือย่านเจแปนทาวน์ส่วนฝั่งตะวันออกจะถูกแบ่งออกเป็น 2 ส่วนก็คือ North Oak ที่อยู่ด้านบนกับ Charter Hills ที่อยู่ด้านล่าง มาดูย่าน North Oak กันก่อนแล้วกันครับ ย่านนี้เคยเป็นพื้นที่ที่มีอาชญากรรมสูงกว่าย่านอื่นๆ แต่ด้วยความช่วยเหลือของทหารรับจ้างที่เข้ามาดูแลทำให้สามารถรักษากฎระเบียบได้เป็นอย่างดีครับ ในปี 2077 ย่าน North Oak เป็นที่ตั้งของบ้านชนชั้นสูงที่ไม่สามารถแตะต้องได้ง่ายๆเลย ไม่ว่าจะผู้อำนวยการของบริษัทระดับภูมิภาค ผู้จัดการนายธนาคาร หรือเหล่าผู้บริหารต่างๆ ก็อยู่ที่นี่ฮะ และเพราะว่ามีกองกำลังรักษาความปลอดภัยเอกชนตัวตาอยู่ทุกหัวมุมในย่านนี้ทำให้พื้นที่นี้เนี่ยปราศจากชาวแก๊งหรือพวกหัวรุนแรงไปโดยปริยาย หากเดินไปตามท้องถนนนะครับก็จะเห็นต้นไม้เรียงรายสวยงามไปทุกย่างก้าว รถยนต์หรูๆบ้านพักส่วนตัว สนามเทนนิส พูดแล้วก็อิจฉา ปัจจุบันที่นี่เนี่ยถือเป็นโซนที่สวยที่สุดในเมือง Night City อีกด้วยครับ ต่อไปเป็นย่าน Charter Hill ย่านนี้มีที่อยู่อาศัยเป็นจำนวนมากครับ ส่วนใหญ่จะเป็นตึกระฟ้าและอาคารสูงเหมือนพวกแมนชั่นอะไรอย่างนั้น อย่างไรก็ตามครับ การใช้ชีวิตอยู่ที่นี่เนี่ยเหมือนใช้ชีวิตอยู่ภายใต้สถานการณ์ที่จะถูกโจมตีได้ตลอดเวลา เพราะเหล่าผู้มั่งคั่งจาก North Oak เนี่ยล้วนต้องการบอดี้การ์ดรวมถึงการใช้รถหุ้มเกราะเพื่อความปลอดภัยของตัวเอง ดังนั้นพวกคนในย่านนี้เนี่ยก็มักจะเห็นคนติดอาวุธ หรือว่ารถสงครามขับผ่านไปมาได้บ่อยๆในแต่ละวัน ส่วนเงินที่ต้องเสียไปกับบอดี้การ์ดและอาวุธสงครามนะฮะพวกเขาก็ถือว่าเป็นราคาที่ต้องจ่ายเพื่อความปลอดภัย พร้อมกับชิมรสชาติชีวิตหรูหราที่ไม่ใช่ว่าใครๆก็สัมผัสได้ไปพร้อมๆกัน ย่านเจแปนทาวน์ที่นี่จะคล้ายๆกับพัทยาของเราเนี่ยแหละครับ เต็มไปด้วยบาร์ลับ ร้านเกม แผงขายอาหารริมถนน ยาเสพติด และผู้หญิงขายบริการ เรียกได้ว่าเป็นสรวงสวรรค์ของนักเที่ยวกลางคืนอย่างแท้จริงฮะ นอกจากนี้นะครับสาเหตุที่เจแปนทาวน์เป็นหนึ่งในย่านสำคัญของเมือง Night City เนี่ยก็มาจากเหตุผล 2 ประการ อย่างแรกก็คือที่นี่เป็นศูนย์วัฒนธรรมสำหรับชุมชนชาวญี่ปุ่นที่มีขนาดใหญ่ อย่างที่2ก็คือเจแปนทาวน์เนี่ยเป็นฐานของครอบครัวยากุซ่าที่กระจายอำนาจไปทั่วรัฐอิสระทางตอนเหนือของแคลิฟอร์เนียนั่นเอง วัตสัน เขตวัตสันนะฮะคือสถานที่ที่น่าเศร้าและสิ้นหวังที่สุด มันเป็นหนึ่งในย่านที่ยากจนที่สุดของเมือง Night City ครับ และก็ยังเป็นสนามรบระหว่างแก๊ง Maelstrom กับ Tiger Claws อีกด้วย เขตนี้นะฮะเป็นหนึ่งใน 6 เขตของเมือง Night City ที่ครั้งหนึ่งมันเคยเป็นเขตที่เจริญรุ่งเรืองมาก่อน มีผู้คนมากมายที่ออกท่องตามไนท์คลับต่างๆ เคยมีอาคารสูงใหญ่สวยงามมากมาย เป็นที่ตั้งออฟฟิศของหลายๆ บริษัท และมีแม้แต่ตลาดมืดที่ใหญ่ที่สุดของเมือง Night City บริษัทจากญี่ปุ่นหลายแห่งเคยเข้ามาลงทุนมูลค่ากว่าหลายพันล้านยูโร แต่ทุกอย่างก็ต้องเปลี่ยนไปหลังจาก Unification War หรือสงครามสามัคคี ที่เป็นสงครามระหว่างอเมริกาใหม่กับหลาย ๆ ประเทศครับ การต่อสู้ครั้งนี้นะฮะเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้เมือง Night City แยกตัวออกมาเป็นรัฐอิสระ หลายบริษัทต่างล้มละลายจากผลของสงคราม ทั้งยังทำให้เขตวัตสันเนี่ยต้องเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาลเมื่อไม่มีเงินสนับสนุนที่มั่นคงนะฮะวันวานแห่งความรุ่งโรจน์ของวัตสันก็ได้สิ้นสุดลง เขตอุตสาหกรรมที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นศูนย์รวมแห่งเทคโนโลยีไม่สามารถจัดหางานได้อีกต่อไปครับ บริษัทอาราสกะสบโอกาสในช่วงที่เศรษฐกิจของเขตนี้พังทลายเข้าทำการยึดพื้นที่ส่วนหนึ่งของเขตวัตสันไปเลย เพื่อผลประโยชน์ของพวกเขาเอง และท้ายสุดอาราสกะก็ทำได้สำเร็จ พวกเขาเปลี่ยนชื่อบริเวณที่ยึดครองได้เป็นอาราสกะวอเตอร์ฟรอนต์ซึ่งสถานที่นี้เปิดให้เข้าเฉพาะพนักงานของบริษัทเท่านั้น ในเขตวัตสันนะครับจะถูกแบ่งออกเป็น 4 ย่านด้วยกัน ก็คือ North Side Industrial หรือว่า NID Little China Kabuki และ Arasaka Waterfront ที่เพิ่งกล่าวไปฮะ ย่าน North Side Industrial District เนี่ยจะเป็นที่ตั้งรกรากของแก๊ง Maelstrom เต็มไปด้วยโรงงานที่ถูกทิ้งร้างกับตึกอพาร์ตเมนต์ราคาถูกครับ มักจะมีการต่อสู้แย่งชิงพื้นที่กันอยู่เนืองๆกับแก๊ง Tiger Claw ที่พยายามลุกล้ำเข้ามา Little China ย่านนี้เนี่ยเคยเป็นส่วนหนึ่งของย่าน downtown ในเขต City Center มาก่อนฮะ แถมยังเป็นพื้นที่ของแก๊ง Tiger Claw อีกด้วย ในช่วงปลายยุค 2040 เนี่ยได้มีผู้อพยพชาวเอเชียจำนวนมากย้ายเข้ามาอยู่อาศัย ครั้งหนึ่งที่นี่เคยเป็นย่านที่ดีที่สุดในเมือง Night City มีความสงบสดใส ผู้คนจับจ่ายใช้สอยอย่างถูกกฎหมาย แต่สุดท้ายก็ถูกบุกรุกด้วยอิทธิพลตลาดมืดจากย่านคาบุกิครับ ซึ่งย่านคาบุกินี้นะฮะจะมีสภาพเมืองเต็มไปด้วยตรอกซอกซอยแคบๆสลับซับซ้อน ในเวลากลางคืนเนี่ยที่นี่จะกลายเป็นตลาดสำหรับการปลูกถ่ายอวัยวะเทียม ค้าขายอวัยวะ สเตียรอยด์และอื่นๆที่ดู dark ๆอีกมากมาย พูดได้ว่าอะไรก็ตามที่คุณปรารถนาสามารถพบได้ในตลาดคาบุกิทำให้เขตวัตสันนะครับกลายเป็นเป้าหมายสำคัญของแก๊ง scavenger กลุ่มคนสุดโหดเหี้ยมที่ชอบลักพาตัว และก็นำเอาอวัยวะกับ cyberware ของเหยื่อไปขายต่อในตลาดมืด แปซิฟิกาถ้าจะให้คำจำกัดความง่ายๆนะฮะก็คงต้องบอกว่าแปซิฟิกาเนี่ยเป็นเขตไร้กฎหมายของเมือง Night City เขตนี้ควรเป็นจุดท่องเที่ยวที่ฮิตที่สุดของเมือง แต่ว่าหลังจากเกิดภาวะเศรษฐกิจตกต่ำทั่วโลก บริษัทและนักลงทุนต่างๆ ก็พากันถอนตัวออกจากโครงการพัฒนาเมืองทำให้โครงการท่องเที่ยวจำนวนมากนะครับต้องถูกพับเก็บไป ซึ่งปัจจุบันเขตนี้ถูกปกครองโดยแก๊ง Voodoo Boys ครับ มีสงครามแก๊งเกิดขึ้นทุกวันจนมาถึงจุดที่เรียกว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยกลายเป็นเขตอันตรายสูงเป็นอันดับต้นๆของเมือง บริเวณนี้มีประชากรอยู่ค่อนข้างน้อย ด้วยความที่มีความรุนแรงสูงกว่าเขตอื่น มันก็เลยทำให้แปซิฟิก้านะครับเป็นเหมือนสวรรค์ของเหล่าอาชญากรมากมาย ที่ต้องการจะทำธุรกิจผิดกฎหมาย ตั้งแต่การลักลอบขนสินค้า cyberware เถื่อน การค้าขายยาเสพติด รวมไปจนถึงการจัดหาอาวุธปืนนอกจากนี้นะฮะเขตแปซิฟิก้ายังมีห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ชื่อ Grand Imperial Mall ที่ควรจะเป็นอีกจุดท่องเที่ยวหนึ่งของเขตนี้ แต่ก็ถูกทิ้งร้างไปแล้วเนื่องจากการลงทุนหยุดชะงักไประหว่างดำเนินการ ซึ่งตอนนี้ก็ได้มีแก๊ง Animal เข้าไปตั้งรกรากอยู่ในห้างเป็นที่เรียบร้อย ซานโตโดมิงโก ซานโตโดมิงโกนะครับเป็นหนึ่งใน 6 เขตของ Night City ที่รู้จักกันดีว่าเป็นเขตอุตสาหกรรมของเมือง มันเป็นหนึ่งในเขตที่เก่าแก่ที่สุด และเนื่องจากที่ตั้งของเขตนี้เนี่ยอยู่ห่างจากสนามรบของสงคราม Corporate War พอสมควร ที่นี่ก็เลยไม่ได้รับความเสียหายที่รุนแรงมากนัก และได้กลายไปเป็นค่ายอพยพชั่วคราวสำหรับประชาชนหลายพันคนที่ไร้ถิ่นฐานจากพิษสงครามครั้งนั้นฮะ ซึ่งต่อมาในปี 2077 คนพวกนี้ก็ต้องอพยพย้ายออกไปเนื่องจากถูกบุกรุกไล่ที่โดยกลุ่มบริษัทต่างๆ หลังจากนั้นมาเขตซานโตโดมิงโกก็ได้กลายเป็นพื้นที่สำหรับทดสอบโครงการอุตสาหกรรม ในขณะเดียวกันนี้เองนะฮะชาวบ้านบางส่วนที่ยังคงอาศัยอยู่ในเขตนี้ก็ต้องใช้ชีวิตอย่างสิ้นหวังท่ามกลางอาคารที่แออัด ซึ่งในช่วงนี้นะครับก็ได้มีการรวมตัวกันของทหารผ่านศึก ก่อตั้งเป็นแก๊งชื่อว่า Six Street และเข้ายึดเขตนี้มาอยู่ภายใต้การปกครองของพวกเขาเอง ในเขตซานโตโดมิงโกนะครับจะถูกแบ่งออกเป็น 2 ย่าน ซึ่งก็คือแอโรโยกับรันโชโคโรนาโดย่านแอโรโยเนี่ยจะเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมของเขตนี้เลยฮะ ในบริเวณนี้จะมีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เก่าแก่ โรงเก็บขยะ และโรงงานที่มีเทคโนโลยีชั้นสูงที่ถูกสร้างขึ้นใหม่ของบริษัท โรงงานพวกนี้เนี่ยต่างต้องมีกองกำลังรักษาความปลอดภัย เนื่องจากหากอาคารถูกทิ้งร้างไว้เนี่ยมันก็จะถูกยึดครองโดยพวกแก๊งอย่างรวดเร็วครับ และทุกวันหลังเวลาเลิกงาน คนงานจากย่านแอโรโยเนี่ยก็จะต้องเดินทางกลับไปพักผ่อนที่ย่านรันโชโคโรนาโดซึ่งเป็นย่านพักอาศัยราคาถูกที่มีแต่บ้านหน้าตาคล้ายๆกัน ถูกสร้างเรียงกันไว้อย่างหนาแน่น เฮวูดนะฮะเป็นเขตที่มีความแตกต่างขัดแย้งกันในตัวเองครับ ทางด้านทิศเหนือจะติดกับ City Center ซึ่งได้รับอิทธิพลของความเจริญมาบ้าง บริเวณนี้นะฮะเป็นบริเวณที่คุณจะได้พบกับสวนสาธารณะเขียวชอุ่ม ตึกราฟ้าสูงตระหง่าน แต่ตรงกันข้ามทางทิศใต้ของเมืองกลับต่างกันอย่างสิ้นเชิง มันเป็นสลัมที่แสนอันตราย และไม่รู้ว่าผู้มีอิทธิพลคนใดเป็นคนควบคุมพื้นที่นี้ แต่ถึงอย่างนั้นนะฮะในภาพรวมเฮวูดก็ไม่ได้เลวร้ายนัก ถึงแม้ว่าเราจะเห็นคนของวาเลนติโนกับ Six Street คอยเดินกลางไปมาตามท้องถนนก็ตาม ผู้คนในเมือง Night City มักจะรู้จักเขตนี้ในชื่อว่า The Biggest Bedroom in Night City นะครับ หรือแปลเป็นไทยก็คือห้องนอนที่ใหญ่ที่สุดใน Night City นั่นเอง เนื่องจากเขตนี้เป็นพื้นที่ที่มีจำนวนประชากรหนาแน่นที่สุด ส่วนที่สวยงามของเฮวูดส่วนใหญ่นะครับจะถูกครอบครองโดยบริษัทต่างๆ สำหรับที่นี่แล้วทุกกฎหมายนั้นจะมีข้อยกเว้นเสมอ กลิ่นเหม็นของความอยุติธรรมโชยมาเลยนะฮะ ในเขตเฮวูดก็จะถูกแบ่งออกเป็น 3 ส่วนครับ คือย่านเวลสปริง เกลน และวิสตาเดลเรย่านเวลสปริงเนี่ยก็จะถือเป็นย่านที่ปลอดภัยที่สุด ตั้งอยู่ทางฝั่งซ้ายสุดของเขตเฮวูดฮะ บริเวณนี้จะคลาคล่ำไปด้วยพนักงานที่ทำงานทั่วไป พร้อมรายได้ต่ำเตี้ยเรี่ยดิน เช่นเดียวกับเมืองอื่นๆในปี 2077 ส่วนย่านเกลนเนี่ยเป็นย่านที่หน่วยงานรัฐเข้ามาตั้งรกรากหลังจากที่ไนท์ซิตี้ถูกบริษัทเข้ายึดครองครับ ซึ่งปัจจุบันก็ได้กลายเป็นพื้นที่ของรัฐไปแล้ว มีศาลาว่าการสำนักงานนายกรัฐมนตรีศาลและสถานี NCPD ขนาดใหญ่หรือก็คือสถานีตำรวจนั่นแหละครับย่านสุดท้ายนะครับวิสตาเดลเรเป็นย่านที่ยากจนที่สุด เป็นโซนที่มีอาชญากรรมจำนวนมากและดูเหมือนว่าจะเลวร้ายขึ้นเรื่อยๆอีกด้วยทำให้ชาวบ้านบางส่วนเนี่ยทนไม่ไหวครับ อพยพหนีออกไปอยู่ในเขตอื่นๆเป็นที่เรียบร้อย และพื้นที่ที่ว่างตรงนี้ก็ถูกแทนที่ด้วยสมาชิกแก๊งที่ย้ายเข้ามาเพราะมองเห็นผลประโยชน์บางอย่าง ครับและนี่ก็คือเขตทั้ง 6 ของเมือง Night City นะฮะ เมืองที่เต็มไปด้วยเสน่ห์และความรุนแรงในโลก Cyberpunk 2077 เดี๋ยววิดีโอตัวต่อไปเราจะมาพูดถึงกลุ่มแก๊งต่างๆ หรือไม่ก็บริษัทใหญ่ๆที่มีอิทธิพลในโลกของเกมกัน ถ้าใครสนใจก็กดไลค์กด Subscribe รอติดตามกันได้เลยครับผม